สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ 2026 Airport Rail Link รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองในปีนี้ แม้ชื่อจะดูเหมือนรถยนต์แต่ความจริงแล้วนี่คือขบวนรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งระบบ ยกระดับมาตรฐานการเดินทางระหว่างสนามบินและใจกลางเมืองให้ล้ำสมัยกว่าเดิม ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะเทคโนโลยีและแน่นอนเรื่องราคาค่าโดยสารที่หลายคนอยากรู้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนรุ่นปี 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัย โฉบเฉี่ยวและสะท้อนภาพลักษณ์ของระบบขนส่งระดับพรีเมียม ตัวขบวนใช้โทนสีแดงเข้มตัดกับสีเงินเมทัลลิกที่ดูหรูหรา ด้านหน้าหัวขบวนถูกออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศกระจกหน้าบานใหญ่โค้งรับกับเส้นสายตัวถัง ไฟหน้าแบบเลดเส้นยาวพาดสองข้างเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน วัสดุภายนอกใช้อลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยได้ดีขึ้น ประตูทางขึ้นลงถูกออกแบบให้กว้างกว่าเดิม รองรับผู้โดยสารจำนวนมากในช่วงเวลาเร่งด่วน ระบบเปิดปิดประตูเป็นแบบอัตโนมัติที่ตอบสนองรวดเร็ว ลดระยะเวลาจอดที่สถานีช่วยให้การเดินทางโดยรวมมีประสิทธิภาพมากขึ้น กระจกด้านข้างเป็นกระจกสองชั้นลดเสียงรบกวนและช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในขบวนได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงบรรยากาศที่แตกต่าง เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้มีความหนานุ่ม รองรับสรีระได้ดีขึ้นหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่ระบายอากาศได้ดี ลดความอับชื้นในวันที่อากาศร้อน การจัดวางที่นั่งมีทั้งแบบหันหน้าเข้าหากันและแบบเรียงตามแนวยาว เพื่อรองรับทั้งผู้โดยสารที่ต้องการนั่งพักผ่อนระยะยาว และผู้โดยสารระยะสั้นที่ต้องการพื้นที่ยืนกว้างขึ้น พื้นที่วางสัมภาระคืออีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะเป็นรถไฟเชื่อมสนามบินจึงมีชั้นวางกระเป๋าขนาดใหญ่เหนือศีรษะ และพื้นที่เฉพาะสำหรับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใกล้ประตู เพิ่มความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB และปลั๊กไฟ AC ใต้ที่นั่งบางส่วนรองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างเดินทาง ระบบปรับอากาศภายในถูกพัฒนาใหม่ให้กระจายลมได้ทั่วถึงมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีกรองอากาศประสิทธิภาพสูง ลดฝุ่นละอองและกลิ่นไม่พึงประสงค์ จอแสดงผลดิจิทัลเหนือประตูมีความคมชัดสูง แสดงข้อมูลสถานีถัดไปเวลาเดินทางโดยประมาณรวมถึงข้อมูลเที่ยวบินสำหรับผู้โดยสารที่กำลังมุ่งหน้าไปสนามบิน ระบบประกาศเสียงถูกปรับปรุงให้ชัดเจน รองรับหลายภาษาทั้งภาษาไทยอังกฤษและภาษาจีน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบกล้องวงจรปิดความละเอียดสูงทั่วทั้งขบวน เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ มีปุ่มฉุกเฉินใกล้ประตูทุกจุดรวมถึงระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางอัตโนมัติที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุขณะปิดประตู พื้นรถใช้วัสดุกันลื่นเพิ่มความปลอดภัยในช่วงฝนตกหรือมีน้ำจากกระเป๋าเดินทาง มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง 2026 Airport Rail Link ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ประหยัดพลังงานกว่าเดิม อัตราเร่งทำได้รวดเร็วและนุ่มนวล ช่วยลดเวลาเดินทางระหว่างสถานี ความเร็วสูงสุดยังคงอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางในเมือง แต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นคือความเสถียรขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ผู้โดยสารจะรู้สึกได้ถึงความนิ่ง ลดแรงสั่นสะเทือนอย่างชัดเจน ระบบรางและช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ลดเสียงดังขณะวิ่งผ่านรอยต่อราง เทคโนโลยีเบรกไฟฟ้าแบบ Regenerative Braking ช่วยชะลอความเร็วได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ช่วยลดการใช้พลังงานโดยรวมทำให้ระบบมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในเรื่องความตรงต่อเวลาระบบควบคุมอัตโนมัติรุ่นใหม่ช่วยให้การจัดตารางเดินรถมีความแม่นยำสูง ลดปัญหาการล่าช้าโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีผู้โดยสารหนาแน่น การเชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้าสายอื่น และระบบขนส่งสาธารณะในเมืองก็ทำได้สะดวก ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางได้ง่ายขึ้นผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน อีกหนึ่งจุดที่หลายคนสนใจคือความเงียบภายในห้องโดยสาร รุ่นใหม่นี้มีการเสริมฉนวนกันเสียงรอบคัน ลดเสียงจากภายนอกและเสียงจากรางได้ดีขึ้น ทำให้บรรยากาศโดยรวมสงบเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนหรือทำงานระหว่างเดินทาง ในด้านดีไซน์แสงสว่างภายในใช้ไฟเลดโทนอุ่นปรับความสว่างอัตโนมัติตามช่วงเวลา ช่วงกลางวันจะสว่างชัดเจนส่วนช่วงค่ำจะลดความสว่างลงเล็กน้อยเพื่อความสบายตา เพดานถูกออกแบบให้ดูโปร่งไม่อึดอัดเพิ่มความรู้สึกกว้างขวางแม้ในช่วงที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก สำหรับผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์หรือมีข้อจำกัดทางการเคลื่อนไหว รุ่นปี 2026 มีพื้นที่เฉพาะและทางลาดที่ได้มาตรฐานสากล พร้อมระบบแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าเพื่อเตรียมความช่วยเหลือ นี่คืออีกก้าวขององค์การพัฒนาระบบขนส่งที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน มาต่อกันที่เรื่องราคาและค่าโดยสาร ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจใช้บริการ แม้จะมีการอัปเกรดเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่โครงสร้างราคายังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ ค่าโดยสารเริ่มต้นในช่วงประมาณหลัก10 บาทสำหรับระยะทางสั้น และเพิ่มขึ้นตามจำนวนสถานีโดยค่าโดยสารสูงสุดสำหรับการเดินทางตลอดสายยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสะดวก รวดเร็วและประหยัดเวลาที่ได้รับ นอกจากนี้ยังมีบัตรโดยสารแบบรายเดือนสำหรับผู้ที่ใช้บริการเป็นประจำ รวมถึงโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนักเรียน นักศึกษาและพนักงานบริษัทที่ทำงานใกล้เส้นทางรถไฟ การชำระเงินสามารถทำได้ทั้งบัตรโดยสารแบบเติมเงิน บัตรเครดิตเดบิต และการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยให้การเข้าประตูสถานีรวดเร็ว ลดการต่อคิวในช่วงเวลาเร่งด่วน หากเปรียบเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปสนามบิน ซึ่งต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรและค่าจอดรถที่ค่อนข้างสูง 2026 Airport Rail Link จึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าทั้งในด้านเวลาและค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแน่นอนในการเดินทางไปขึ้นเครื่องบิน ภาพรวมทั้งหมดทำให้รุ่นปี 2026 นี้ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การเดินทางอย่างแท้จริง ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูทันสมัย ภายในที่สะดวกสบายเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน สมรรถนะที่นุ่มนวลและเงียบขึ้น ไปจนถึงราคาที่สมเหตุสมผล สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีเดินทางไปสนามบินที่สะดวก รวดเร็วและลดความเครียดจากการจราจรรุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน และยังสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะของไทยที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มๆของ 2026 Airport Rail Link รุ่นล่าสุดหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังวางแผนการเดินทางหรือสนใจระบบขนส่งสาธารณะยุคใหม่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Verse Pro ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ